เอาล่ะค่ะวันนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องเดรัจฉานวิชาคืออะไรปลดล็อกตรงนี้ก่อน ปลดล็อกตรงนี้ได้ถึงจะไปต่อได้นะคะเดรัจฉานวิชาก็คือวิชาทำมาหากินวิชาที่เราใช้เลี้ยงชีพนะคะวิชาการต่างๆเหล่านี้ เอ่อ มันเกิดขึ้น มานานแล้วนะคะแล้วเป็นวิชาที่ชาวบ้านเขาใช้เลี้ยงชีพกันอย่างครูนัทก็ใช้เดรัจฉานวิชานะคะเพราะเลี้ยงชีพด้วยวิชาชีพกฎหมาย นะคะด้วยความรู้ทางกฎหมายครูนัทก็เป็นผู้ใช้เดรัจฉานวิชาคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วท่านใดใช้เดรัจฉานวิชาบ้างล่ะคะ หมอดูใช้ไหมใช้ นะคะแพทย์ใช้ไหมใช้ เดรัจฉานวิชาเหล่านี้ไม่ใช่วิชาชั่วร้ายเลวทรามปลดล็อกตรงนี้ให้ได้ ปลดล็อกหัวใจให้ได้ปลดล็อกความรู้สึกให้ได้ ปลดล็อกได้เดินต่อไป นะคะวิชาเหล่านี้เป็นวิชาเลี้ยงชีพถ้าเราไม่ประกอบสติปัฏฐานสี่เข้าด้วย วิชาเหล่านี้นะคะ มันจะไม่เกิดอริยมรรคอริยผล นะคะ เพราะวิชาที่จะใช้แตะกระแสพระนิพพานได้มีเพียงวิชาเดียวคือวิชาสติปัฏฐานสี่ นะคะเมื่อบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ถึงพร้อมแล้วอริยมรรคมีองค์แปดก็ถึงพร้อมเช่นกัน